ครับและที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือคอกหอยกลางปากอ่าวท่าทองอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี พื้นที่เพาะเลี้ยงหอยนางรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และที่นี่นะครับยังมีศูนย์การเรียนรู้เพื่อประมงชาวบ้าน นั่นก็คือสินมานะฟาร์มสเตย์ครับ กลางผืนน้ำกว้างใหญ่ของปากอ่าวท่าทองอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีคอกหอยนับร้อยเรียงรายสุดลูกหูลูกตา เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงหอยนางรมตะโกมกรามขาว หรือที่รู้จักกันดีในนามหอยนางรมสุราษฎร์ขนาดใหญ่พิเศษ เนื้อขาวนวลแน่นเต็มฝา รสชาติหวานไร้กลิ่นคาว ด้วยคุณภาพการเลี้ยงดูในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติทำให้หอยพันธุ์นี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ สะท้อนอัตลักษณ์ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัด ชาวบ้านที่นี่จะออกเรือแต่เช้าตรู่ไปยังคอกหอยกลางทะเล ซึ่งถูกสร้างจากไม้ไผ่ เสาปูนหรือโครงเหล็ก ปักลงในผืนน้ำเพื่อให้หอยยึดเกาะและเติบโตอย่างอิสระ ใช้เวลาเลี้ยงดูอย่างน้อย หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปี จากนั้นนำมาคัดแยก ล้างทำความสะอาด ก่อนจัดส่งถึงมือผู้บริโภคทั่วประเทศ สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจมาเยี่ยมชมวิถีประมงพื้นบ้าน ขอเชิญแวะเวียนมาที่สินมานะฟาร์มสเตย์ ซึ่งสร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจของคุณสมชายสินมา เจ้าของฟาร์มผู้ที่ต้องการให้ที่นี่เป็นมากกว่าแค่ฟาร์มหอย แต่เป็นแหล่งเรียนรู้แก่ผู้สนใจ ให้ได้สัมผัสและเข้าใจวิถีประมงแบบแท้จริงของชาวบ้าน
ในจังหวัดสุราษฎร์เราเนี่ยเราก็นำเสนอว่าเราอยู่ในพื้นที่ของอำเภอกาญจนดิษฐ์แล้วก็จะเป็นแหล่งที่เลี้ยงหอยนางรมเนี่ยมากกว่า สามสิบ ปีนะครับก็จะทำให้ธุรกิจตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือให้เกิดความยั่งยืนอันที่สองให้เกิด การรักบ้านเกิดนะครับเราก็ทำในเรื่องของเป็นแหล่งเรียนรู้ฉะนั้นคนที่จะมาเที่ยวที่เราเนี่ยก็ยังมีอยู่สามกลุ่มหนึ่งนักท่องเที่ยวทั่วไปสองก็คือศึกษาดูงานสามก็คือเด็กหรือเยาวชนนะฮะต้องการที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ครบในส่วนของกลุ่มสาระต่างๆต้องขอเชิญชวนนะครับว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีช่วงนี้ Sea Sand Sun นะครับท้องทะเลพร้อมที่จะไปท่องเที่ยวบนฝั่งก็พร้อมที่จะมีอาหารดีๆและปลอดภัยนะครับบนเขาก็จะมีอะไรครับบรรยากาศแล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจก็พี่น้องที่สนใจ แวะเวียนมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วถ้ามีโอกาสนะครับมาเยี่ยมชมนะครับสินพนาฟาร์มพร้อมที่จะให้คำแนะนำดีๆนะครับกับนักท่องเที่ยวถ้าสนใจก็ที่ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า นะครับ
ที่นี่เปิดรับการเข้าชมแบบหมู่คณะที่จองล่วงหน้า พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษอย่างการล่องเรือชมธรรมชาติ ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ โดยมีชาวบ้านรับหน้าที่มัคคุเทศก์ท้องถิ่น ในการถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตชาวเล แต่หากนักท่องเที่ยวที่มาแบบไม่ได้นัดหมายล่วงหน้า ก็จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น โดยคุณสมชายจะสอบถามความต้องการ พร้อมแนะนำร้านอาหารหรือที่พักในชุมชนโดยรอบ เพื่อการกระจายรายได้แก่ผู้ประกอบการในท้องถิ่น และมาถึงที่นี่ทั้งทีก็พลาดไม่ได้กับไฮไลท์สำคัญ นั่นก็คือการกินหอยนางรมแบบพื้นถิ่น เพียงใช้เปลือกหอยแทนช้อนโลหะ แตะเกลือสีชมพูเล็กน้อย บีบมะนาว เขย่าเบาๆ แล้วเงยหน้าขึ้น สี่สิบห้า องศา เทหอยเข้าปากพร้อมยอดกระถินสดๆ คุณก็จะได้รับรสชาติเค็มหวานละมุนละไม จากท้องทะเลธรรมชาติอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องปรุงแต่งใดๆ วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ อภิชัยไทยเกื้อ ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อร่อย